สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการรู้รักแผ่นดินนะคะ อุปมาภาษิตพระพุทธเจ้าบอกว่าอายุของเหล่ามนุษย์น้อยนักจงดูเถิดคนที่ยึดถือร่างกายว่าเป็นของของเราต้องกระเสือกกระสนเหมือนปลาในกระแสน้ำอันน้อยซึ่งกำลังแห้งงวดต้องกระเสือกกระสนอยู่ฉะนั้นเมื่อเห็นโทษเช่นนี้แล้วจึงไม่ควรยึดถือร่างกายว่าเป็นของของเราไม่ควรทำความคล่องอยู่ในภพค่ะ ความหมายคืออะไรคะทั้งหมดนี้
นี่ไง ก็อายุของมนุษย์น้อยนักคำว่าน้อยนักเนี่ยมาเปรียบเทียบกับสิ่งที่เบนเคยเกิดมาเนี่ย
ค่ะ
ต้องย้อนนิดนึงว่าพระพุทธเจ้าเปรียบเทียบว่า
ย้อนหน่อย <laughs> ค่ะ
ชีวิตของมนุษย์เราคนคนหนึ่งเนี่ย กระดูกเนี่ยเท่ากับภูเขาเวปุระที่ผ่านมา
โอ้มันจะเยอะนะ
เบญจพรอาจจะ พันชาติสองพันชาติหมื่นชาติก็แล้วแต่คำว่ากระดูกเนี่ยไม่จำเป็นต้องคนอย่างเดียวเบนอาจจะเกิดเป็นวัวก็ได้
ค่ะ
เกิดเป็นช้างก็ได้เห็นไหมพระเจ้าเคยเกิดเป็นวัวเป็นช้างเป็นลิงอะไรต่างๆมารวมกระดูกกันเท่ากับภูเขาเวปุระ
ค่ะ
แสดงว่าคนคนหนึ่งเนี่ย
อืม
มันยาวไกลมาก เมื่อเปรียบเทียบกับชาตินี้ เบญจพรอายุแค่เจ็ดสิบห้า
ค่ะ
เฉลี่ยเหมือนอาจารย์เนี่ยสมมติเดี๋ยวนี้เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกปีเนี่ยน้อยไหม
ค่ะ น้อย
มันนิดเดียว เผลอแป๊บเดียวบางคนไปห้าสิบแล้ว หรือยี่สิบกว่าแล้ว
ค่ะ
พอคิดเป็นนาทีนี่ไม่กี่นาทีแล้วนะ <laughs> คิดเป็นวินาทีนี่มันน่าเสียวไหมว่าเวลาทีนี้ไอ้คนที่ว่าเสียวไม่เสียวนี่ก็คือกินข้าวร้อนนอนตื่นสายอายทำกินกินเหล้ายาบาปิ้งไม่ทำอะ
เสีย เกียจค้านหน่อย
ไปเลยไปเรื่อยเนี่ยมันเสียดายไหม
เสียดาย
ที่ได้เกิดมาเป็นภพภูมิมนุษย์แล้วไม่ได้ทำอะไรเลยเสียดายเพราะฉะนั้นพระเจ้าบอกอายุของเรามนุษย์น้อยน้อยน้อยนักจงดูเถิดคนที่ยึดถือร่างกายว่าเป็นของเราต้องกระเสือกกระสนเหมือนปลาเนี่ยเปรียบเทียบเหมือนปลาที่อยู่ในน้ำที่น้อยปลาเนี่ยอยู่ในน้ำเนี่ย
อ๋อน้ำมันนิดหน่อย
มันก็ดิ้นแล้ว
มันก็ดิ้นเพื่อเอาตัวรอด
ดิ้นใต้อ่าเหมือนคนไม่มีเงิน
อืม
ดิ้นแล้ววันนี้กูต้องไปปล้นทองไว้วันนี้กูจะไปปล้นเซเว่นไว้
ค่ะ
นี่ไงมันก็เสือกกระสนไม่รู้แล้วเอาเมียหนึ่งลูกสองลูกก็ป่วยเมียก็ไม่มีงานทำตัวเองเคยขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างวันนี้ป่วยอีก
ค่ะ ค่ะ
จบเลยชีวิตเห็นไหม เนี่ยชีวิตมันน้อย ไม่ว่าจนหรือรวยเหมือนกัน คนรวยก็กระเสือกกระสนเหมือนกันวันนี้ได้ห้าร้อยล้านพรุ่งนี้จะเอาอีกพันเนี่ยกระเสือกกระสนเนี่ยเลยโดยลืมพวกนี้ว่าไอ้เวลาเนี่ยมันน้อยนิด นะอ้าว ต้องกระเสือกกระสนอยู่ฉะนั้นเมื่อเห็นโทษเช่นนี้จึงไม่ควรยึดถือร่างกายว่าเป็นของเราไม่ควรทำความคล่อง คล่องก็คือมนุษย์เนี่ยแปลสัตว์นี่แปลว่าคล่อง
คือ อ๋อไปเกี่ยวไปข้องกับสิ่งที่เป็น
เราเป็นมนุษย์นี่แหละก็ยังคล่องอยู่ในโลกโลกธรรมไง
ในโลกมันอ๋อโลกธรรม
อ่าได้ลาภเสื่อมลาภมียศมีตัว
อืม ไม่ใช่โลกุตตรธรรมเป็นโลกธรรม
อ่าโลกุตระนั่นไปอันนี้มันมาคล่อง
ไปเหนือเหนือโลกค่ะ
อันนั้นไม่ต้องมาคล่อง
นะคะอุปมาภาษิตนะคะของพระพุทธเจ้าบอกว่าคนควรคบท่านที่เป็นปราชญ์ รอบรู้ได้ตรับฟังมามากขยันมีจรรยางามห่างจากความมัวหมองเป็นสัตบุรุษและมีปัญญาดีเช่นนั้นไว้เหมือนพระจันทร์คบทางแห่งนักสัตว์ฉะนั้น สัตบุรุษเอ๊ะมันยังไงเอาเริ่มต้นก่อนดีกว่า
แต่ว่าก็คนดีนั่นแหละอ่าอ่าอ่า
คนดีใช่ไหมอาจารย์ค่ะ
ก็ไม่ใช่บุรุษเป็นสัตว์
<laughs> คือคนดีเอาจริงคนดีมีคุณธรรมนะท่านผู้ชม
ภาษาไทยวรรณคำควรคบท่านที่เป็นนักปราชญ์รอบรู้ได้ตอบฟังมากมีจรรยางามห่างจากคือจริงๆแล้วก็คือมงคลนั่นแหละ
อ่า ค่ะ มง
ไม่คบคนพาลต้องคบบัณฑิต
ค่ะ
ตรงนี้สำคัญนะ โดยเฉพาะในปัจจุบัน คำว่าปราชญ์นักปราชญ์ผู้รอบรู้ผู้ที่มีจรรยางามหรืออะไรเนี่ย
ค่ะ
พอคบแล้วห่างจากความมัวหมอง เบนเอ๋ยถ้าคบคนดีมันก็ห่างจากความมัวหมองแต่ถ้าคบคนไม่ดี คบพาล พาลเนี่ยพระเจ้าเปรียบเทียบเหมือนถ่านไฟ ถ้าร้อนร้อนมันก็ ถูกมือมือพอง
ค่ะ
ถูกปากปากพอง <laughs> แต่ถ้าถ่านดับ ถูกก็ยังเปื้อนมืออีก
อืม
แสดงว่าไอ้คนพาลนี่มันไม่มีดีอะไรเลยแล้วบางคนก็บวกกันจังเนี่ย
อ่า
เออบวกแล้วบวกอีกจนกระทั่งติดคุกติดตารางไอ้พวกที่ติดคุกติดตารางหรือว่ามีอันเป็นไปทั้งหลายเนี่ย บวกผิดทั้งนั้น
ค่ะ
คือคบคนพาล
คบคนพาล
ไม่งั้นพระพุทธเจ้าไม่กำหนดให้เป็นมงคลที่หนึ่งหรอก
เป็นนั
อเสวนาจะพาลานาง
อ๋อ อุ้ยนั้น
คบคนพาล
อันตรายด่านแรกเลย
เอาเบนไม่เชื่อเบนลองก็ได้บวกใครสักคนในชีวิตเคยเจอไหม
อุ้ไม่ยองอาจารย์ เคยเจอค่ะ
เอาพอบวกแล้วเป็นไง
ไม่ดี
อ่าเห็นไหม
แต่ก็โชคดีนะเพราะว่าห้าแยกแล้วนี่ก่อนห้าแยกเจออาจารย์อ่ะจริงๆนะท่านผู้ชมมันต้องเป็นสิ่งที่พอเราเรียนรู้แล้วปฏิบัติยังแหมอาจารย์นี่
อ่า ตอนนี้ถึงพระรามหกยัง
<laughs> อย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งเร่งเอาต่อ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้
<laughs>
สำคัญแม้กระทั่งไม่ต้องพระอริยะเอาแบบคนธรรมดาชาวบ้านลูกเราก็ได้หลานเราหรือเด็กนักเรียนเยาวชนเนี่ยถ้ามันบวกผิดไปเลยแต่ถ้าบวกถูกเนี่ยคนนี้เรียนขยันเรียนมีความตรงเวลานะไม่ออกนอกลู่นอกทางเด็กก็จะไปของมันดีเลยเห็นไหมเนี่ยต้องสอนลูกสอนเด็กสอนเยาวชนว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ให้คบคนดีนะลูก
คบคนดี
อ่าคบ คนที่มีความรู้ความสามารถคบคบคนที่มีความกตัญญูนะเห็นไหมเนี่ย
ค่ะ
ห่างจากความมัวหมองก็คือห่างจากคนพาลซะได้เป็นสัตบุรุษและมีปัญญาดีเช่นนั้นไว้
อ่า
คำว่านักปราชญ์ก็ดีสัตบุรุษก็ดีปัญญาดีก็คำคำเดียวกันคล้ายๆกันแต่เรียกต่างวาระกันเหมือนพระจันทร์คบทางแห่งนักกษัตริย์
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ก็เขาเปรียบเทียบให้เห็นไงทางธรรมชาติเนี่ย
ค่ะ
ว่าคบในสิ่งที่ดีมันก็จะได้สิ่งที่ดีเหมือน
อืม
เหมือนเบนเนี่ยคบอะไรอ่าจิ้งจก
อ่า
มันอยู่ในบ้านที่เปิดไฟอ่ะ
ให้ใจให้คนจิ้งจก
จิ้งจกไอ้ อยู่บ้านที่ไฟสว่างเนี่ย
<laughs> อ้าวแต่มีความหมายนะอ่าอ่า
จิ้งจกตัวจะขาวไหม
ขาวสิ
จิ้งจกที่บ้านนี่จุดแต่เทียนแล้วก็ซอมซ่อเนี่ยทั้งปีทั้งชาติจิ้งจกตัวดำไหม
ดำ
อ่าเห็นไหม
มันก็เออมันทะมึนทะมึน
อ้าวเพราะว่ามันปรับเข้ากับแสงโดยปกติธรรมชาติเหมือนกันนั่นแหละไก่นกแขกเต้าสองตัวนี่มันไปอยู่กับโจรมันก็เป็นนกโจรอยู่กับฤาษีก็เป็นอ่า
อ่า อืม กับฤาษีอ๋ออาจารย์เคยเล่าค่ะ
เหมือนกันคนเราก็เช่นเช่นเดียวกัน ลองไปบวกกับไอ้กลุ่มนี้สักพักหนึ่ง สันดานมันจะเกิดขึ้นคล้ายกันเลย
อืม
ครับครับมันจะไปด้วยกันเลยถ้าไม่ไอ้กลุ่มนี้มันก็จะไปทางเดียวกัน
ค่ะ อืม
ในสังคมปัจจุบันก็เหมือนกันคนที่เขาเป็นพวกเดียวกันกลุ่มเดียวกันเนี่ยมัน มันจะพูดไปในทางเดียวกันคิดไปในทางเดียวกัน
ค่ะ
ถ้าดีคือดีเลยแต่ถ้าไม่ดีก็คือไม่ดี
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ทั้งสองทั้งหลายกลุ่มที่ออกมาห่างๆเราก็จะเห็น เห็นเหมือนกับคนตาบอดคำช้างไง
อ๋อ
มันคำช้างหางช้างว่าก็
อ่ามันก็ไม่เห็นนะเนาะก็พูดตามจินตนาการปรุงแต่งไป
อาเขาไม่เห็นเขาไม่รู้แต่คนตาดีเขาจะเข้าใจคนตาดีคือคนมีปัญญา
ค่ะ อ๋อ
คนมีปัญญาก็จะเห็นสุขทุกข์เห็นอะไรที่ไม่ดีไม่งามไม่อะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เราอย่าไปบวกกับเขาเพราะว่าชีวิตเนี่ยมันน้อยแล้วมันกลับลำยาก
ค่ะ
เพราะบางคนเนี่ยโห อยากได้เงินเขาอย่างเดียวยอมผิดกฎหมายผิดศีลธรรมเอาว่าเอาว่าเอาว่าเสร็จแล้วยังไงรู้ไหมตัวเองก็ไม่รู้หรอกนรก
อืม อืม
อย่าลืมมาเบน เรื่องของเรื่องในโลกนี้ไม่มีอะไรใครหยิบอะไรของใครไปได้ฟรีๆ วันนี้คุณไปเอาของเขามาฟรีนะ
ค่ะ
แต่วันหนึ่งคุณจะต้องใช้อีกสิบเท่า
อืม
เขาไม่รู้
ค่ะ
ยังคงโกงกินคอร์รัปชันหรือใต้โต๊ะบนโต๊ะหรือไปเอาของใครเข้ามาเนี่ยต้องใช้หนี้เยอะมาก
อืม
พอใช้หนี้แล้วมันคุ้มไหมมันต้องเสียดอก
ไม่คุ้ม นั้นอย่าทำ ต่อไปนะคะถ้อยคำในอุปมาภาษิตที่อาจารย์คัดมาเขาบอกว่าในพระพุทธเจ้านะคะตรัสว่าบุรุษที่จากไปนานครั้นกลับมาสู่สถานโดยความสวัสดีญาติมิตรและคนอารีย่อมยินดีว่ามาแล้วฉันใดแม้นบุญทั้งหลายย่อมรับรองผู้มีบุญอันทำแล้วไปจากโลกนี้สู่โลกหน้าเหมือนญาติทั้งหลายรับรองญาติอันเป็นที่รักมาแล้วฉันนั้นค่ะอันนี้เป็นหมวดธรรมเรื่องอะไรคะ
อันนี้เรื่องบุญจะดีนะ
บุญค่ะ
อันนี้พระเจ้าเปรียบเทียบไว้อาจารย์ว่าชัดที่สุดก็เหมือนกับเวลาเราทำบุญไปคนชอบมาถามอาจารย์ว่าอาจารย์ทำบุญไปให้แม่แล้วแม่ไปสวรรค์เนี่ยหนูก็ไม่ได้รับ
ค่ะ
แม่ก็ไม่ได้รับเนี่ย
อืม
ก็ไม่เป็นไรละจ่าหน้าซอง
จากสอง
จ่าหน้าซองผิดเดี๋ยวมันก็ต้องตีกลับมาที่เรา
อืม
จริงป่ะ
ของใครใครได้
เขา สมมติเบนทำไปให้แม่ให้พ่ออะไรก็ได้ให้แม่ก็แล้วกันปุ๊บไปแล้วแม่ไปสวรรค์แล้ว
อ่า
เพราะว่าคนจะรับต้องเป็นเปรตเท่านั้นนะ ถ้าไม่ใช่เป็นเปรตไม่ได้รับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
เพราะว่าทุกอย่างเขามีอาหารของเขาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเขาก็มีอาหารเป็นนรกเป็นอะไรเนี่ยแต่เปรตไม่มีเพราะฉะนั้นพ่อแม่เราไม่ได้เป็นเปรตไอ้นั้นมันก็กลับมาหาเบญจพรเพราะว่าเบญต้องจ่ายหน้าซองจากตัวเองด้วยใช่ไหม
อ๋อค่ะ
อ่าบุญนั่นนะทำไปพ่อแม่ไม่ได้รับจะกลับมาเป็นของเรา
อืม
อ่าใช่ไหม
ค่ะ
จะกลับมาเป็นของเราไม่มีเสียหายเพราะฉะนั้นในที่นี้พระเจ้าบอกบุรุษที่จากไปนานกลับมาสู่เหมือนเหมือนเหมือนญาติเราอะไปซาอุไปอเมริกาไปแล้วกลับมาเราจำได้ไหม
จำได้ค่ะ
อ้าวสวัสดีเป็นยังไงมั่งไปเนี่ยบุญที่เราทำแล้วก็เหมือนกันย่อมกลับมาหาผู้ที่ทำเองเหมือนญาติจากไปนานแล้วกลับมา
อืม อืม ค่ะ
ชัดหรือยัง
ชัดค่ะ
เพราะฉะนั้นบุญเนี่ยไม่มีศูนย์ไม่มีหาย
ค่ะ
แต่เบนเอาเงินไปกินเหล้าเมายาเอาไปทำอย่างอื่นเนี่ยหาย
อ๋อ
แต่ถ้าทำบุญทำกุศลยิ่งใส่ไปในบุญญาเขตหรือเนื้อนาบุญเนี่ย ไม่หายไปไหนเลย
บุญญาเขตเนื้อนาบุญคืออะไร
เนื้อนาบุญก็เขตของบุญบุญญาเขตที่
อ๋อที่คนที่เขามีทำบุญไว้เยอะๆเขาต้องเลือกเหมือนกันใช่ไหมอ๋อนั่นเคยอ่านสมเด็จพระญาณท่านบอกค่ะ
อ่า อ่าแล้วเบน อ่าเลือกสิถ้าเป็นพระอรหันต์เป็นพ่อแม่เป็นไอ้หลวงเป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้ที่ควรจะได้รับตรงนั้น
อ๋อนี่เนื้อนาบุญ บุญบริสุทธิ์
ที่เขาเรียกเนื้อนาบุญเขาเปรียบเทียบเหมือนกับเมล็ดพันธุ์ดีๆแล้วหว่านลงไปในเนื้อนาดีมันถึงขึ้น
อ๋อเข้าใจ
ถ้าเบนมีเมล็ดพันธุ์ดีแล้ววางไว้บนหิน
<laughs> มันไม่ขึ้นเลย
โยนแล้วไปมันไม่ขึ้นก็เหมือนทุกวันเนี่ยแหละเวลาเราทำบุญเนี่ยบางคนก็ไปโยนลงหินอาจารย์ก็เห็นแล้วล่ะ
โอ้ เออ เออ
ไปทำบุญผิดคนผิดตัว
อืม ค่ะ
ผิดที่แล้วก็เสีย
เออ ค่ะ
เสียของ เสียของ
เรื่องบุญนี่สำคัญท่านผู้ชมคะบางคนเนี่ยแม้แต่เบนเองนะต้องยอมรับเมื่อก่อนก็คือทำบุญอยากได้บุญ
อืม เออ เออ
อาจารย์จะบอกว่าอะไรคือเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะคือทำบุญนี่ต้องรู้วิธีทำบุญแล้ว
อืม เออ เออที่จริงบุญเนี่ยวิธีการทำพอทำไปแล้วสิ่งที่เราได้เลยคือขูดกิเลส
อ่า ค่ะ ขูดกิเลส
คือเวลาเบนอาบน้ำทุกวันไหม
อาบทุกวันสิคะ
นั่นแหละเหมือนกับเราสะสางพวกเหงื่อใครอะไร
สกปรกอะไรออกไปจากร่างกายอ๋อ
เออนั่นแหละถ้ายิ่งใจเราเนี่ยมันขุ่นจริงไหมจิตคนมนุษย์เนี่ยมันอดขุ่นไม่ได้หรอก
ค่ะ ค่ะ
พอใครมาด่าก็ขุ่นแล้วแต่ถ้าเราทำบุญไปเรื่อยจิตมันจะเริ่มใสใสใสทานเนี่ยมันง่ายไงไม่ยากให้ไปเลยพอให้หนักๆเข้ารักษาศีลให้ดีมันจะเอาละอันนี้เบอร์สองแล้วแรกเบอร์หนึ่งเบอร์สองมันขูดหนักขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าบำเพ็ญภาวนาเออเบอร์สี่เลยคราวนี้ขูดจิตมันก็จะเบาสบายเพราะจิตเบาสบายนั่นคือความสุขที่แท้จริง
อาจารย์กำลังจะบอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้สตุ้งสตัง
ไม่ใช่ใช้แรงกายแรงใจใช้เออ
ภาวนาก็ได้แรงกายแรงใจค่ะ
ให้อภัยยทานก็ได้เออแล้วก็ทำอะไรต่ออะไรได้เยอะไม่ต้องเสียเงินเลย
อภัยทานค่ะ ค่ะ ค่ะ
บุญยกิริยากิริยาวัตถุตั้งสิบ
ค่ะ
มีเสียเงินอย่างเดียวที่เหลือเก้าไม่ได้เสีย
อันนี้ชัดเจนนะคะก็ถ้าใครโกรธเคืองกันอยู่อภัยทานอย่างที่อาจารย์ Lakkaew ท่านแนะนำ ผู้มีปัญญาควรขจัดมลทินของตนเสียทีละน้อยทีละน้อยโดยลำดับไปเหมือนช่างทองชำระสนิมแห่งเงินฉะนั้นทั้งหมดนี่สื่อธรรมะอะไรคะอาจารย์
ก็เนี่ยขจัดมลทินเราก็ คือในมนุษย์เนี่ยมันมีมลทินเยอะ มันมีอุปกิเลสที่ติดอยู่อิจฉาริษยาตานีทีเหนียว
อ่า อุปกิเลสยึดมั่นอ้าว
หงุดหงิด ขาดความอดทนอดทนพวกนี้มันจะเป็น
มันขจัดยากแต่มันขจัดได้ไหม
เป็นสนิม สนิมสิบหกตัวเนี่ยถ้าเราสามารถดีดออกไปหรือเนี่ยเขาพระพุทธเจ้าบอกว่าเหมือนกับช่างทองชำระสนิม
อ่า สนิมอ๋ออาจารย์เคยเล่า ควร
แห่งเงินฉะนั้นก็คือค่อยๆเอาสนิมออกเงินมันจะเด่นหรือทองมันก็จะเด่นหรืออะไรมันจะเด่นออกมาใช่ไหมพวกสนิมนี่แหละเขาก็เปรียบเทียบเหมือนอุปกิเลสอ่ะ
อ๋อ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นมันจะชำระได้สนิมอย่างบางๆก็ให้ทาน
อ๋อนี่วิธีวิธีอ่า
เข้มขึ้นมาหน่อยเข้มขึ้นมาหน่อยก็รักษาศีลศีลห้าศีลอะไรก็แล้วแต่นะฮะ
รักษาศีลให้ทานอ่า ค่ะ
ขั้นสูงก็ขึ้นไปบำเพ็ญภาวนาอะไรใช้ปัญญาเนี่ยตัดรากตัดโคนขึ้นไป
ค่ะ
อันนั้นสนิมใหญ่หน่อย เพราะฉะนั้นผู้มีปัญญาควรขจัดมลทินแต่คนเนี่ยไม่ค่อยรู้ว่าตัวเองมีมลทิน มลทินนี่ไม่ได้โดนศาล สั่งติดคุกหรืออะไรนะ <laughs> คือมลทินที่มันมีอยู่ในตัวเบนก็มีอาจารย์ก็มีความโกรธความโลภความเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเป็นมลทินแต่ถ้าปล่อยมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะเกาะมันดินพอกหางหมูอ่ะ
ค่ะ
มันจะมากคนที่มากแล้วเนี่ยเบนมันจะถึงกาลอวสานมันจะหนาตึกเลยใครพูดอะไรกูไม่ฟังหูอื้อตาลายหน้ามืดตามัวพวกนี้พวกกิเลสหนาตัณหามากพวกนี้มันจะหนาขึ้นเพราะเขาไม่เคยกำจัดไอ้มลทินทีละน้อยไปไงพระเจ้าบอกว่าควรขจัดมลทินของตนเสียทีละน้อยลำดับไปเห็นไหม
กลับมาคุยต่อนะคะ อุปมาภาษิตอาจารย์ Lakkaew จะคุยในเรื่องของอะไรติดตามดูนะคะ สนิมตั้งขึ้นจากเหล็ก ย่อมกัดเหล็กนั่นเองฉันใด กรรมทั้งหลายที่เป็นของตนย่อมนำบุคคลผู้ประพฤติผู้ประพฤติล่วงปัญญาเครื่องชำระจิตไปสู่ทุกขติฉันนั้น เชื่อมทำยังไงคะในนี้
สนิมเกิดแต่เนื้อในตนเนี่ย
อ๋อ
ก็คือแท่งเหล็กเนี่ย
ค่ะ
ถ้าสมมุติมันเป็นแท่งไม้
อืมไม่เป็นอะไร
โดนฝนโดนอะไรมันก็ไม่มีสนิม
ค่ะ
ใช่ไหม แต่จะมีตะไคร่แต่ถ้าเป็นเหล็กเมื่อไหร่ โดนลมโดนฝนฟ้าคะนองเนี่ยมันจะเกิดสนิมทันที
ค่ะ
มันก็จะเกิดจากตัวในแท่งเหล็ก
อ๋อของเนื้อมันเอง
มันไปผสมกับอากาศข้างนอกมันก็จะกลายเป็นสนิม
อากาศ
จะเป็นสนิมขุมสนิมอะไรก็แล้วแต่นี่นี่คือหลักการง่ายๆย่อมกัดเหล็กเองฉันใดกรรมทั้งหลายที่เป็นของตน
ค่ะ
จากเหล็กท่านก็มาเปรียบที่กรรมที่เราทำสมมติเบนเกิดมาเนี่ย ไม่ทำอะไรเลยนั่งกินนอนกินอะไรอันนี้ก็กรรมเหมือนกันคือไม่ทำนี่ก็เป็นกรรมนะ
อืม
ก็ก็ชาติหน้าเขาไม่ให้เกิดเป็นเบนแล้วล่ะ
อืม
เกิดเป็นอะไรก็ได้เพราะเกิดเป็นมนุษย์ไม่ควรเออเพราะฉะนั้นไอ้กรรมเนี่ยทั้งหลายที่เป็นของตนย่อมนำบุคคลผู้ประพฤติล่วงปัญญาเครื่องชำระไปสู่ทุคติ
<laughs> ทำไมทำอะไร
เพราะฉะนั้นกรรมเนี่ยมันพาไปสู่ทุคติทุคติคือสัตว์นรกเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉาน
หัวหน้าทุกขติ
ไม่อยากไป
ไม่อยากไปเหมือนกัน <laughs> อ่า
เป็นอย่าไปเลยใช่ไหมคือไม่รู้ว่าไปแล้วมันเป็นยังไงแต่พระพุทธเจ้าบอกไม่ดีมันร้อน
ค่ะ ค่ะ
และมันลำบาก แล้วมันไม่มีจะกินมันหากินก็ลำบากเอาเกิดเป็นหมาเนี่ย มันก็ไม่มี เอ ที เอ็ม ให้กดมีอะไรเงี้ยมันยากเหลือเกินใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไปสู่ทุคติกรรมทั้งหลายที่ตนทำเนี่ยที่เราทำเนี่ยมันเหมือนกับสนิมที่มันเกาะเหล็กนั่นแหละถ้าเบนทำแต่กรรมดีสนิมไม่ขึ้น
อืม
มันเคาะสนิมจิตก็จะใสไอ้สนิมเนี่ยมันก็ขึ้นที่จิตเรานั่นแหละ
อืม
พอสนิมเกลอะเลยมันก็มองไม่เห็นอะไรดีอะไรชั่ว มั่วไปเรื่อยมั่วไปวันๆหนึ่งอ่ะผิดได้หมดนะ
ค่ะ
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผิดลูกเมียเขาลักทรัพย์ขโมยของพูดปดมดเท็จดื่มสุราเนี่ยครบห้าอย่างเลยความเป็นมนุษย์ศูนย์เลย
โอ้โหเป็นศีลหมดเลยนะคะก็
ไม่มีเลย อ่าผิดศีลหมดเลยเพราะฉะนั้นสนิมขึ้นจากเหล็กก็จริงมันกัด
ค่ะ
ทีนี้พระพุทธเจ้าพูดถึงกรรมที่เราทำเนี่ย อ่ามันจะนำเราไปในทางที่ไม่ดี ผู้ล่วงปัญญาเครื่องชำระจิตจะนำไปสู่ทุคติ อันนี้พูดถึงในทางที่ไม่ดี
ค่ะ
คือไปสู่ทุคติเช่นผิดศีลนี่แหละ
อืม
คือที่จะไปหลุมต่างๆก็คือผิดศีล
อืม
แต่ถ้าเกิดเรามีปัญญาเราเคาะสนิมในใจเราไปเรื่อยๆกระเทาะวันละนิดวันละนิดวันละนิดเนี่ยจิตเราจะใสจิตเราใสแล้วก็สบายเราจะมีความสุข
ค่ะ
แม้นไม่มีเงินแม้นไม่มีตำแหน่งแม้ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ ก็พระพุทธเจ้ามียศไหมล่ะ
ไม่แต่ก่อนเป็น
มีเงินไหมล่ะ
อ่า
อ่าวัดวารามคนก็สร้างให้เมื่อก่อนท่านก็ไม่ประสงค์ที่จะสร้างเป็นกระต๊อบ พระไปไหนท่านก็สร้างกระต๊อบสร้างกุฏินี่แหละกระต๊อบสมัยก่อนเนี้ยใช่ไหมแล้วเกิดมาเพราะพระเนี่ยรวยก็ลำบากเหมือนกันเนี่ยต้องไม่รวย
ค่ะ
นะอยู่อย่างเรียบง่ายเพราะโกนหัวอุ้มบาตรผ้าจีวรแล้วใช่ไหมถ้ารวยก็ไม่ต้องอุ้มบาตร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือสิ่งที่อะไรสนิมเนี่ยมันเกิดขึ้น
ค่ะ
ท่านบอกว่าเกิดจากข้างใน
ค่ะ
คือคนเราจะทำอะไรมาจากข้างในก่อน
อืม
เหมือนเบนเนี่ยเบนจะพูดเบนต้องคิดก่อนอะไรเงี้ยใช่ไหม
คิดแล้วถึงจะออกมาพูด
อ่าเหมือนสนิมเนี่ยใช่ไหม
นะ ค่ะ คราวนี้ในสังคมนะคะท่านผู้ชมหลายคนนะคะ ก็จะหมกมุ่น ต้องใช้คำว่าหมกมุ่นนะอาจารย์อยู่กับเรื่องบางทีบอกในอดีตเราทำกรรมถึงเป็นอย่างนั้น
อ่า
เขาก็จะเครียดมาก
อ่า
ทีนี้อย่างที่ฉันฟังอย่างสมมติหลวงปู่ชาหรือหลวงสมเด็จโตเนี่ยก็จะพูดเรื่องกรรมนะคะ
อ่า
จะเรียนถามอาจารย์ว่าทำอย่างไรจะให้เราอยู่ในปัจจุบันธรรมค่ะ ในมุมท่านอาจารย์
ก็ไอ้อดีตที่แล้วเบนไปแก้เขาไม่ได้
ค่ะ
เหมือนเมื่อวานเนี้ยเบนกินอะไรไปแล้วทำอะไรมันแก้ไม่ได้
ค่ะ
แต่วันนี้เราต้องเอามาเป็นบทเรียน มาเป็นครู
อ๋อ ค่ะ
มาเป็นครูว่าทีหลังอย่าทำ
ทีหลังอย่าทำแน่
แต่ถ้าเราทำอะไรดีไว้เอ้ยดีเนี่ยเราก็ทำต่อ
เอามาเป็นบทเรียนนะคะค่ะอาจารย์
สารต่อยอดได้เอามาเป็นบทเรียน
ค่ะ
อย่าไปคิดคิดไงเบนก็แก้ไม่ได้
เพราะมันผ่านมาแล้ว
แต่ทำให้ดีขึ้นได้อ่าใช่ไหม
อ๋อค่ะ ค่ะ
อ่า
อุปมาภาษิตจะเตือนเรื่องอะไรลองดูนะคะ ข้อคิดเขาบอกว่าโทษของคนเหล่าอื่นเห็นได้ง่าย ส่วนโทษของตนเห็นได้ยาก เพราะคนเช่นนั้นถนัดโปรยโทษทั้งหลายแก่คนเหล่าอื่น เหมือนคนโปรยแกลบ แต่ปิดโทษของตนไว้ เหมือนพรานนกปิดกายด้วยเครื่องปกปิดฉะนั้น โอ้มีการเปรียบเทียบอาจารย์แต่ขอความรู้อาจารย์ดีกว่า
ก็ครึ่งแรกเนี่ยมันเป็นเป็นเนื้อเนื้อ
ค่ะ เนื้อเนื้อ
โทษคนอื่นเห็นง่ายโทษตนเห็นยากเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะ
เพราะเบนมองแต่คนอื่นไม่ได้มองลูกตาตัวเอง <laughs> คือเรามองไม่เห็นตัวเองเบนเคยเห็นตัวเองไหมล่ะก็เห็นได้แค่นี้แต่มองมองไม่เห็นใบหน้าเรานอกจากส่องกระจก
อื มจริง ไม่ ค่ะ ค่ะ
คือคนเราเนี่ยมักจะไปมองคนอื่นอ้าวสมมุติว่าผิดเหมือนกัน ผิดเหมือนกันกรณีเหมือนกัน
อ่าสมมุติกรณีเดียวกัน
อ่าแต่เราเราก็จะบอกว่าอีนี่มันอย่างเงี้ยถ้าจริงๆกูก็ทำมาก่อนมึง <laughs> จริงป่ะ
ค่ะ
คือคือเวลาเราผิดเนี่ยเรามักจะไม่ค่อยยอมรับ
ค่ะ
ตัวเรา
ค่ะ
ว่าเราผิด
อืม
ใช่ไหมเนี่ยเสร็จแล้วพระพุทธเจ้าก็มาเปรียบเทียบตอนหลังเนี่ย ถนัดโปรยคือโปรยแกบ โปรยแกบไปเนี่ยเหมือนคนโปรยแกบปิดโทษตนไว้เหมือนพรานนกปิดกายด้วยเครื่องปกปิดฉันนั้นโปรยแกบไปเนี่ยมันฟุ้งไหมจริงๆมันก็ฟุ้งเข้ามาตัวเองอะแหละ
อืม หวานไปทั่วอ่ะ อืม
แต่ในพรานเนี่ยแอบ แอบมองไม่เห็นไงไม่งั้นมันจะล่านกได้ไงไม่ให้นกเห็นอ่า
อืม จริง
นี่เปรียบเทียบคือปกปิดมองไม่เห็น
อืม
อ่าเหมือนคนมีความผิดอ่ะ โอ้ยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยมันชั่วมันเลวมันซ้ำทำอย่างนี้ได้ยังไง
ค่ะ
ในลึกๆกูก็ทำมาก่อนแล้วเห็นไหม
อืม ค่ะ
เนี่ยโทษของเราอื่นเห็นคนเราอื่นเห็นง่าย คือจริงๆคนมักจะจับผิดคนอื่นง่ายกว่าจริงป่ะโอ้ยมึงอย่างนี้ทำอย่างนี้ได้ยังไงซึ่งจริงๆหลายคนที่พูดเรื่องความซื่อสัตย์อ่ะ
จริง
บางคนก็พูดได้เต็มปากนะ
ต้องซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์ แต่ตัวเองไม่ได้ซื่อสัตย์ไง
ค่ะ
แต่แปลกนะ ถ้ามาบอกว่าโกงกินไม่ชอบนะ อ่าจริงป่ะ
จริง
ถ้าบอกซื่อสัตย์เออไอ้น้องมันต้องอย่างนี้เออเออเออเพราะว่าจริงๆคนในโลกนี้ซื่อสัตย์หมดไม่มีคนโกงละยกเว้นถูกจับได้
จะก็จะยิ้ม อืม ค่ะ
ถูกจับได้เมื่อไหร่มึงคนขี้โกงทันทีแต่ถ้าถูกจับไม่ได้นี่เป็นคนดีหมด
อืม
แต่ในลึกๆเนี่ยเป็นไงล่ะงบประมาณบ้านเมืองเรามันหล่นหายไปไหนนะปีปีหนึ่งใช่ไหม
อ่าใช่ อ่าอันนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือสิ่งที่โทษแต่อย่าลืมนะเบนอาจารย์ก็พยายามเตือนแล้วเตือนอีกทั้งหมดเนี่ย แม้แต่ว่า เราไม่มีใครจับเราได้ คนมองไม่เห็นปปชมองไม่เห็น
อ่า
หรืออะไรตำรวจมองไม่เห็น
ศาลรัฐธรรมนูญเลยอ่าอ่าแล้วจะมีใครมองเห็น
แต่ กรรมไง
กรรม
กรรมพระพุทธเจ้าบอกกรรมเนี่ยอยู่ซอกหินในทะเลลึกเนี่ย เจ้ากรรมนายเวรก็ตามไปถึงที่เลย
อืม
ไม่ยกเว้น
ค่ะ
เขาลืมไปว่าทำสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้นช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง
ค่ะ
แล้วในปัจจุบันนี่มันกด enter เจอนรกเลยนะเบน
โหมันออนไลน์
เอามันออนไลน์
นั้นถ้าเราเลือกสิ่งที่เป็นบุญ
อ่า
อยู่ฝั่งบุญเราก็จะได้ดีค่ะเอาสรุปฟังอาจารย์
สรุปเลยนะสรุปเลยความชั่วอย่าไปทำเลยดีกว่า
เอา
แม้แต่นิดเดียวเนี่ยเป็นเศษเสี้ยนเนี่ยมันก็ทำให้เราเจ็บได้เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วถ้าบางคนทำใหญ่ๆที่เป็นหนามที่เป็นเหล็กเป็นหินเป็นโอ้โห
คนผู้ได้ปฏิคาหกคือสมณพราหมณ์คนขัดสนคนเดินทางและพวกยาจกวณิพกแล้วไม่เฉลี่ยข้าวน้ำและของควรบริโภคอย่างอื่นให้บุคคลนั้นจัดว่าเป็นคนเลวถูกขนานนามมาว่าเป็นคนเสมอด้วยฝนที่ตั้งเขาแล้วแต่ไม่ตก เอาเริ่มต้นก่อนอาจารย์
ก็คือ
ค่ะ
อ่าก็มีภาษาธรรมะก็จะมีผู้ให้กับผู้รับปฏิคาหกเนี่ยผู้รับ
ค่ะ ผู้รับ
ก็คือคนที่
อ่า
ปฏิคาหกก็คือเนี่ยพวกสมณพราหมณ์คนขัดสน
อืม
คนเดินทางพวกยาจกอะไรเนี่ยแล้วไม่เฉลี่ยข้าวน้ำและของบริวารที่ให้คนอื่นให้บุคคลนั้นจัดว่าเป็นคนเลวถูกขนานนามว่าเป็นคนเสมอด้วยฝนที่ตั้ง
ค่ะ
ก็คือมีพวกนี้แล้วไม่ยอมให้ไง
คือ อ๋อจะตกไม่ตกอะไรเงี้ยฝน
คือมีเออ เออเออเออคือฝนก็ไม่ตกก็คือฝนตกก็คือให้นั่นแหละคือคราวนี้คนผู้ได้ได้พวกนี้มาแล้วพราหมณ์ก็ควรจะให้เขา
ไม่ตก ค่ะ ค่ะ
คนขัดสนก็ควรจะให้เขา
อ่ะ
คนเดินทางอย่างนี้เขาเปรียบเทียบหมดเลยนะเออบุคคลเป็นคนเลวคือไม่ให้ไงถูกขนานนามเป็นคนเสมอด้วยฝนที่ตั้งเขาแล้วไม่ตก
อ๋อเป็นการให้เนาะ อืม บางทีเราก็ดีใจนะ
ควักแบงค์ห้าร้อยมาโอ้ยขอทานโอ้ยนี่กูถูกหวยเปล่า มีห้าสิบตังค์เอาไปมึง
เออ
คืนนี้ตก หยดเดียวไงเออใช่ไหมก็เหมือนกันเนี่ย
หยดเดียว ค่ะ อืม
คนบางคนมาดดีเฮ้ยสบายแก้วเดี๋ยวกูช่วยมึงอย่างไร
ตกหยดเดียว อ่าเต็มที่
ชักมาห้าสิบบาท
เออ
นี่ไงก็คือท่านเปรียบเทียบไว้ว่าว่า
เออ
มีคนควรจะได้รับเนี่ยพวกนี้นะบุญทั้งนั้นแหละพวกนี้ว่าว่าพราหมณ์พวกคนขัดสนยาจกวณิพกพวกนี้ถ้าเราช่วยเขาเนี่ย คือการให้ทานเนี่ยมันมี นัยยะอยู่หลายแบบเหมือนกัน
ค่ะ
คือประการแรกคือขูดเกลากิเลส ของเราของเบนของอาจารย์เนี่ยคือหมายถึงว่าถ้าเรากล้าให้ได้เนี่ยเราก็ไม่ตนีทีเหนียวแล้ว อ่าใช่ไหมเราก็เกากิเลสเราประการที่สองคือช่วยคนอื่นเขา ช่วยคนอื่นเขาเช่นเขาขัดสนเนี่ย เราเราช่วยเขาให้พ้นจากนรกเป็นๆ
ค่ะ
เช่นสมมุติว่าเบนเห็นขอทานโอ้โหนี่มันหิวข้าวหิวน้ำหิวอะไรต่างๆเนี่ยนะเราให้เขาเนี่ย หนึ่งเราขัดเกลากิเลสเราสองก็คือนัยยะที่สองก็คือช่วยสังคม คือเมตตา คือให้กรุณาช่วยคนเนี่ยให้พ้นทุกข์ด้วย
อืม
อีกอันหนึ่งก็คือ เกากิเลสเรา ขูดกิเลสเราแล้วก็ไปช่วยคือสังคมเนี่ยมันจะต้องเป็นอย่างนี้ตลอดเบน
อืม
คือในโลกนี้เราต้องยอมรับว่าเศรษฐีมีอยู่แค่เปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ อีก แปดเก้าเปอร์เซ็นต์ คือพออยู่ได้แต่อีก แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ไม่ได้
อาจารย์ว่าเศรษฐี
นี่เป็นทั้งโลกนะเป็นทั้งโลกไม่เฉพาะประเทศไทย
อ๋อเนี่ยอาจารย์บอก ทั้งโลก
ทั้งโลกเลย หรืออเมริกาเนี่ยพวกขอทานพวกไอ้ที่ไม่มีจะกินก็เยอะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้มันก็เลยเป็นไม่ว่าประเทศไหนทั้งโลกหรือประเทศไทยเราหรือจีนก็มีหรืออะไรต่างๆเนี่ย คนที่ระดับล่างเขายิ่งเยอะยิ่งจีนเขามีเป็นพันๆล้านคน
อาจารย์ในชีวิตอาจารย์เนี่ยพออาจารย์เรียบเรียงหรือเขียนหนังสือขึ้นมาเนี่ยอาจารย์เจอคนเสมอด้วยฝนตั้งเขาหรือตกมาเลยอาจารย์เจออย่างไหนมากกว่ากัน ในชีวิตี
ก็ม ก็คือคนที่ฝนตกก็คือคนระดับ
ส่วนใหญ่ ล่างๆเหรออ๋อ
ล่างๆล่างๆอันนี้พูดจริงๆระดับบนก็พอมี
ค่ะ ค่ะ
นานๆทีถ้ามีเยอะๆก็ดีแต่เราเราไม่ได้ไปอะไรกับใครนะเพราะเราบริสุทธิ์ใจถ้าได้เยอะเราก็ทำได้เยอะ
เออ ค่ะอาจารย์ อืม
เพราะเรา เราเหมือนแก้วน้ำอาจารย์เหมือนแก้วน้ำแก้วบุญ
เป็นสภาพ ค่ะ
คุณจะเติมบุญเยอะก็เรื่องของคุณคุณก็ได้บุญเยอะเองถ้าคุณไม่เติมก็ไม่ได้ถ้าคุณเติมน้อยก็ได้น้อยเพราะว่าอาจารย์เอาสิ่งนี้ไปทำประโยชน์ให้กับแผ่นดิน
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะลำพังอาจารย์ก็ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองอยู่แล้วเพราะเรา รับราชการเราพออยู่พอกินอยู่แล้วแล้วอาจารย์ก็ไม่ได้กินอะไรเยอะแยะแต่คนที่ทำเนี่ยเขาจะได้เอง
อืม
เพราะเขาไม่ได้เดือดร้อนนี่ถ้าทำมา เพราะนั้นไอ้ฝนตั้งเขาแล้วไม่ตกมี
อืม <laughs> มีนะ
แต่ฝนแล้วมาสู้ซ่าเลยก็มี
อ๋อมันมีหลายแบบนะอ่า
นะอ่าเยอะแยะไป
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู ไม่รู้พระคุณแผ่นดิน หากทางไม่ทำลายถิ่น หากินไม่ทำลาย